แล้วไง อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ Simming output <laughs> ฉันงง ฉันทำอะไร YouTube ที่ ฉัน ก็ไม่เห็นมีนี่ อ่ะ มาแล้ว เกี่ยวกับผลการค้นหาเรา ทำไมมันค้างจัง มาแล้ว เกี่ยวกับผลการค้นหา ใช่ไหม เออ ได้แล้ว สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ตั้งค่ากล้องได้แล้ว ตอนนี้ ที่โปรตุเกสเป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานก็เลยมา เซตกล้อง ทดสอบดูก่อน ถือว่าทดสอบ เอ้ย ใช้ได้มาก ใช้ได้มาก ชัดสุด ภาพชัดเสียงชัดนะคะ อันนี้ <laughs> มาหน้าสด ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย <laughs> เพิ่งไปได้กล้องมาแล้วลองมา ไลฟ์สดดูนะคะ เพราะว่าใน YouTube เราไลฟ์สดได้แล้ว มันส่งลิงก์ไปที่ Facebook ได้ไหมอะเวลาไลฟ์สดใน YouTube แล้วถ้า